จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง 7HD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.
ก็ศึกดาร์บี้แมตช์ ภาคอีสานแหละครับ
ครับ
จังหวัดติดกันด้วยนะฮะ เทพสถิตอยู่ชัยภูมิครับบ้านลานอยู่ขอนแก่นนะฮะ
ครับ
บ้านไผ่ครับ
ชัยภูมิกับขอนแก่นครับ
ครับ
เป็นการพบกันระหว่างชัยภูมิและขอนแก่นครับ ตอนนี้นักกีฬาครับลงสู่สนามแล้วครับใครที่ให้กำลังใจทีมไหนกดมาได้เลยนะครับ จังหวัดใครทีมที่เท่าไหร่ยังเหลืออยู่อีกกี่ทีมครับสำหรับเทพสถิตวิทยาครับกดหัวใจสีเหลืองมาเลยครับหัวใจสีเหลืองๆครับเทพสถิตวิทยาส่วนโรงเรียนบ้านลาดวิทยาคมครับกด
บ้านลานครับบ้านลาน
บ้านลานครับกดหัวใจสีน้ำเงินมาเลยจ้ะ
ถ้าบ้านลานนี่ไปเพชรบุรีเลยนะ
เอาละครับ
ครับ
ต้องเปลี่ยนทิศแล้วนะครับถ้าไปบ้านลาด
ครับ
นี่บ้านลานวิทยาคมครับตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมครับลงที่สนามเรียบร้อยแล้วครับ
มาครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ บ้านลานวิทยาอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะฮะ เทพสถิตนี่เหลืองขาวครับ
ครับ
นี่ครับหัวใจมาเพียบแล้วครับ
มาครับให้กำลังใจน้องๆกันมาได้เลยนะครับ หัวใจเหลืองและหัวใจน้ำเงินครับ เอาละครับ
มีตื่นเต้นเล็กน้อยนะ <laughs> อย่าไปแพ้เสียงในหัว ครับ ล้มจังหวะนี้ครับเป็นโอกาสของเทพสถิต ให้มาจังหวะนี้มีเพื่อนวิ่งนำทางไป
ครับ
แต่ว่ายังไม่ให้ครับ ด้านซ้ายมีอยู่ครับจังหวะนี้ด้านในมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง คืนกลับมา เล่นกันแค่ตรงนี้ก่อนครับและจังหวะนี้บ้านลานตัดได้และจะโต้กลับครับ ขึ้นมาแม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ขึ้นมาแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ 1 นาทีแรกครับ
เด็กปั้นน้องเชลซีนะครับ น้องเชลซีนี่เบอร์อะไรโรงเรียนอะไรนะครับ
แจ้งข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับเราอ่านให้ครับ
เอาครับ ครับ ของดีบ้านไผ่ บ้านไผ่นี่ต้องไส้อะไรนะเขาเรียกอะไร
มัม
มัม มัมขอนแก่นนะฮะ
ครับ
ไอ้แยกบ้านไผ่จะมีไดโนเสาร์อยู่ใช่ไหมผมคุณผมเคยผ่านนะ ใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะเหมือนผมก็จะเคยผ่าน เอาครับจังหวะนี้เทพสถิตได้บอลและยิงบดไป
ครับ
ออกข้างครับ
ไม่เข้ากรอบครับ
ดูครับภาพช้าครับ นี่ครับ ยิงด้วยซ้ายครับ ทางด้านของณัฐีเงินทวีครับ ครับได้ทักทายก่อนไปแล้วครับจังหวะนี้ออกมาทางด้านซ้ายครับดูบ้านลานบ้างครับ บ้านลานวิทยาคมเปิดมาจังหวะนี้ จะพยายามจะบังครับ แต่ก็โดนแย่งไปเปิดมาลูกนี้ นี่ครับเอาครับเล่นต่อครับจังหวะนี้ให้มา ยิงเลยครับโอ้โห ใจคอครับ
ม้วนตัวยิงสวยๆครับ
ครับ
แต่ถ้าเข้าจะสวยกว่านี้ครับ
ครับเป็นรัฐกิจครับ
ครับ
ยิงลูกนี้
ได้เตะมุมครับ
บ้านไผ่เมืองพลก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ครับเปิดมาจังหวะนี้ เดี๋ยวมงก่อนครับเอาแล้วครับ
ไปแล้วครับทางด้านเทพสถิตครับ ดึงบอลรอเพื่อนครับแล้วก็ล็อกหลบมาคืนหลังนิดนึงครับ จังหวะนี้เอาละครับ โอกาสบุกของทางเทพสถิตครับ ยังบล็อกไว้ได้ครับ
ผมขำมากเลย
ยังไงฮะ
คุณแฟนแฮปปี้ฟันนะบอกว่าแอดครับบอกโค้ชเบาๆหน่อยครับปลาผมตกใจเสียงโค้ชไม่กินเบ็ดเลยครับ <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยฮะใส่หูฟังแนะนำใส่หูฟังดีกว่านะฮะ
มีอิทธิพลขนาดนั้นเลย
นะครับ
แดดเริ่มมาครับผู้บ่ายครับช่วงเช้าอากาศดีครับ
ครับ ขอนแก่นไดโนเสาร์พิฆาตใช่ครับขอนแก่นนะทีมจากขอนแก่นก็ส่งมา19ทีมเลยนะครับ มาดูจังหวะนี้ก่อนครับบ้านลาน แม่
เอาละครับบ้านลาน ดึงจังหวะรอเพื่อนครับ แตะมาส่องเลยครับแต่ยังบล็อกไว้ได้ครับ แตะกลับหลังมา โยกโอ้โห 2-1 ครับตอนนี้
ครับ
กรรมการเป่าได้ฟาวล์ครับ
ทีมจากสกลนครก็มีนะครับหลายทีมอยู่นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับ
ครับ ต้องบอกว่าครบทุกจังหวัดนะครับ503ทีมเนี่ยครับที่ลงแข่งขันในรอบนี้ครับรอบคัดเลือก
ครับ <chuckles> คือหลายใช่แอดมอนมีหลายคนถามว่าเอ้ยนี่จับยังไงเนี่ย
ครับ
ระยองเจอระยองบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็อยากพูดแบบแอดมอนเลยว่า500กว่าทีมแล้วเราแรนดอมโดยคอมพิวเตอร์นะครับโอกาสที่
ครับ แรนดอมครับจิ้มปุ๊บแล้วอยู่ที่คอมพิวเตอร์เลยครับ
โอกาสที่มันจะมาเจอกันนี่ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันครับครับ
ครับ ทีมงานก็จะใส่แค่ชื่อครับเอามาครับฟรีคิกมา
ครับ โอ้โห
โอ้โห นิดเดียว
มีนิดเดียวไปไหนฮะนิดเดียวเข้านิดเดียวเข้าแล้วครับก็เป็นปริญญาครับลูกนี้ครับด้วยซ้ายครับและมันชนคานสนั่นเลยครับโอ้โห
นิดเดียวเข้า ครับ เนี่ยความแรงครับทำให้
ครับ
ประตูของเราเลื่อนไปอยู่ข้างหลังเลยครับพี่นัท
ฮะ ขนาดเลยเหรอ
คนละอันเหรอ
คนละอัน
อ๋อมี3อัน
โอ้ เอาครับ ทุ่มมาลูกนี้ ไม่ใช่แบบว่าโอ้เดี๋ยวพูดไปแอดมอนก็ไม่รู้จัก
รู้จักพี่พูดมาเลย
โรเบโต คาร์ลอส
ผมรู้จัก
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับหาร้อนไว้ก่อนครับจังหวะนี้โต้มาแล้วแม่ ให้มาไม่ดีครับ คาร์ลอสก็ยิงแรงไงถ้ามันหงายท้องก็เป็นไปได้อยู่
อันนี้คาร์ลอสอะผมเกิดทัน
อ๋อบราซิลนะ
ครับ
ทีมชาติบราซิลนะ เมื่อก่อนสมัยผมเล่นเกม Winning Play หนึ่งอะ
ครับ
เชื่อว่าทุกคนนะฮะเกิด 90 ต้องเคยใช้คาร์ลอสกันบ้างอะโอ้โหวิ่งไวๆในเกม
เพลย์หนึ่งนี่ก็บอกอายุได้เลยครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้เพย์เท่าไหร่ละเพย์5
5 5เพย์5
โอ้ไม่มีตังค์ซื้อเลยครับตอนนี้
เพย์5นี่ซื้อ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้1คันเลยนะครับ
ครับ <laughs>
มาแตะมาครับมาดูเกมต่อครับตอนนี้เทพสถิต
สิงห์เอกมัยมีเตะไหมมีเตะนะครับปทุมคงคานะครับ
บอลอยู่
ใช่ไหมสิงห์เอกมัยใช่ครับเนี่ยมีเตะ
ใช่ครับ
เอาครับ
คู่นี้ผมว่า จะมีจุดโทษครับ
เฮ้ยจริงเหรอนี่มัน6
จริง
นาทีแอดบอล
นี่คุณผมแม่นมา3คู่แล้วนะ
ดูก่อน ครับ
มาดูคู่นี้ผมว่ามีจุดโทษ
ผมว่าไม่เอาคุณภาคดีกว่าแล้ว
ผมชอบจุดโทษมันตื่นเต้นดี
จะได้ จบในเกมอ๋อเหรอฮะ
เมื่อสักครู่ไปถามน้องที่สกลนครมาเขาบอกว่าการแพ้ในสนามเนี่ยไม่เจ็บปวดเท่าแพ้จุดโทษ
ใช่มันเสียดายไง
ครับ
มันกดดันนะ
ครับ
วันก่อนนี่ที่ผมพากแล้วมีแบบว่าโค้ชหันหน้าออกด้วยนะเหมือนอโมริมอ่ะ
<laughs>
จริงมัน โค้ชหันหน้าออกเงี้ยแบบไม่กล้าดูอ่ะ
ไม่ดู
ไม่ดูอ่ะแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มันระทึก
มันระทึกนะครับมีบางคนเขาถือเคสนะ
ครับ ครับ
ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาครับ ทุ่มมาจังหวะนี้มงมาครับ เทพสถิตครับ โอ้โหครับ
โอ้โห
ไม่มีเพื่อนมาช่วยแล้วเอาแล้วครับเพื่อนมาช่วยแล้วและ
ปล่อยหลุดหลังไปครับตั้งเตะแล้วครับลูกนี้ ให้กำลังใจนักกีฬากันเข้ามาได้นะครับเชียร์ทีมไหนกดหัวใจสีนั้นมาเลยจ้ะสีเหลืองและสีน้ำเงินครับ
ครับ มีคนคอมเมนต์มานะครับว่ายุคนั้นเล่นเกมแล้วเอาคาร์ลอสยืนคู่หน้ากับอาเดรียโน่เกรียนมากครับ ใช่ใช่เกิดยุคเดียวกันเลยฮะโอ้โห คือแบบไหวปี๊ดอะแบบโอ้โหท่านเล่นแมดริดเนี่ยสุดยอดเลยฮะ เอาครับ เกมยิงไปลูกนี้ครับ โอ้เนี่ย เกมบางทีไม่มีอะไรเราก็จะคุยกับท่านผู้ชมนี่แหละครับ
ผมนี่ทะเลาะกันตั้งแต่เลือกทีมแล้วครับ
ครับ
ตอนเล่นเกมอะ
เออ คือห้ามนู่นห้ามนี่ไงบางคนก็ห้ามนั่นห้ามนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะให้เราใช้ทีมอะไรดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ แล้วผมเล่นไม่เก่งใช่ไหมผมห้ามทุกอย่างไม่งั้นไม่เล่นด้วย
เออ <laughs> เออนะครับ เอาครับ
ครับ
ผ่านไปแล้วครับ8นาทีครับตอนนี้เกมส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในกลางสนามนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยิงแถว2กันเยอะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะบ้านลานนะครับ
ตอนนี้เกมยังเรื่อยๆครับยังไม่เร่งมากครับ
ครับ
ขอพูดเรื่องเกมนี่โอ้โหเม้นกันใหญ่เลยนะครับ
ครับเอาครับ บ้านลานวิทยาคมจะได้เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษและมีอยู่3คนและจังหวะนี้มันคลุกคลิกคลุกคลิกสาดมาก่อนครับ เทพสถิต เอาครับจะให้เอาและเล่นอะไรครับเนี่ยโอ้ย แม่อ๋อเรียกเสียงกรีดกราร์ดจากแฟนๆข้างสนามเนี่ย
และเรียกเสียงคิดการจากผู้บรรยายนะครับ
ครับ
มันเขี้ยวเหรอครับแอดนัทครับ
ครับอันนี้รู้จริงครับคอมเมนต์มาครับคุณ
ว่า
อดากรบอกห้ามวันทูครับจริงๆครับห้ามวันทูเมื่อก่อนถ้ากดวันทูแล้วมันจะหลุด
เออ เออ
นะฮะ ครับ
ผมก็ยังวกกลับมาว่าใครเล่นกับผมห้ามเอาจอยไว้ในเสื้อครับ
นี่ครับ ถุยไอ้นั่นมันจอนยิงจุดโทษ
เหรอ
เอ็ดมอนด์เนี่ยจริงๆนะจริงๆเรานึกถึงบรรยากาศสมัยก่อน
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาครับ มาดูบ้านลานครับวิทยาคมครับจากขอนแก่นครับเปิดเข้ามาลูกนี้
ครับ
ที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี่เป็นดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานนะครับ
ระหว่าง
เทพสถิตวิทยาจากชัยภูมิครับพบกับบ้านลานวิทยาคมจากขอนแก่นนะ
ครับ มาคุณผู้ชมที่
ใกล้กันด้วยนะชัยภูมิกับขอนแก่นนะ
ใช่ครับคุณผู้ชมที่คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาเลยว่าหม่ำชัยภูมิกับหม่ำขอนแก่นที่ไหนอร่อยกว่ากันครับ
แต่จริงๆเขาบอก original อยู่ชัยภูมิแล้วคนชัยภูมิบอกเอาครับโอ้ย
จริงเหรอ แต่คนขอนแก่นบอก original อยู่ขอนแก่นขอนแก่นทำก่อนเมืองพล
เมืองพลใช่เมืองพลมาดังไง <laughs> เนี่ยขนาดไม่ต้องบอลหรอกแค่เรื่องหม่ำก็ยังเถียงกันแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาครับ มาดูครับบ้านลานวิทยาคมกำลังจะเปิดลูกเตะมุมครับ เนี่ยผู้ตัดสินว่าไงครับผิดฝั่งครับ ต้องมาทางด้านซ้ายแหละครับ จะไปเตะฝั่งขวาแหละครับไม่ได้ครับ หม่ำชัยภูมิครับนี่เห็นไหม
เห็นไหม
คุณชัยภูมิอาจจะบอกว่า original จริงๆอ่ะ
ผมบอกแล้ว
มันจะเกิดจากชัยภูมิ
เอางี้ส่งมาให้แอตเต้ชิมระหว่างหม่ำชัยภูมิกับหม่ำขอนแก่นเฮ้ยคุกคิกกันอีกแล้ว
เออ เออ เออ
เราคุยเรื่องอื่นกันไม่ได้ครับถ้าคุยเรื่องอื่นปุ๊บนี่หน้าประตูนี่กรอบเขตโทษจะต้องมีลุ้นทันทีไล่มาแล้ว
ไปแล้ว มันจะเสียวทันทีนะ ครับ ครับก็ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้ความเห็นมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองสั่งดู
ครับ
ในแอปต่างๆนะครับครับดูเกมกันก่อนครับผ่านไปแล้วครึ่งทางครับยัง 0-0 ครับเทพสถิตวิทยาครับออกมาทางด้านขวาพลิกมาจังหวะนี้โดนทำฟาวล์โดยทางด้านของสรวิทย์ครับ
ครับ คุณผู้ชมถามมาว่าที่น่านมีไหมครับน่านนี่น่าจะเป็นไส้อั่วนะหรือเขาถามโรงเรียน
ด้านโรงเรียนดิ
<laughs> อะไร
มันไส้องไส้อั่วเลย
นึกว่าเขายังบอกว่าเฮ้ยน่านมีหม่ำไหมอ๋อน่านมีไส้อั่วน่านมีส่งมานะครับน่าจะส่งทั่วประเทศทุกจังหวัดแหละครับส่งมาหมดเลยครับ
ครับ นะฮะ นี่ครับ จะเปิดบอลครับ
<laughs>
อ่านอันเดียวผมได้เลย
เล่นอะไรกันนี่
เปิดมาจังหวะนี้ เขาบอกว่าหม่ำยโสธรครับ <laughs> พี่หม่ำจกมก
อ๋ออันนั้น อร่อยจริงครับอร่อยและรวยมาก
ครับเฮฮานะครับ
ครับ
เอาครับเกมกลางสนาม จะม้วนครับจังหวะนี้ เอาครับผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรครับและให้มาลูกนี้ ครับ ก็เหมือนเดิมครับแดนสุดท้ายยังไม่ค่อยดีครับเทพสถิตครับ
ครับ
ยังไปไม่ถึงแล้วครับดูครับยิงจังหวะนี้ เปิดยาวมาลูกนี้มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งครับเป็นทางด้านของรัฐกิจ และ ครับต้อง ปัดออกไป ดูครับ จริงๆก็เบียดอยู่กับกองหลังครับแต่ผู้รักษาประตูเอา safe ๆดีกว่าครับพยายามจะมารับนะครับแต่ว่ามันก็หลุดครับ
ครับ
เตะมุม เป็นทางด้านของพรพิพัฒน์ จะ เปิดเข้ามาจังหวะนี้แม่ ไม่ได้ครับแล้วก็ นี่ฮะคนได้บอลวิ่งไปคนเดียวเนี่ยฮะไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วจะให้ใครครับเนี่ย ส่งเข้ากลางเอาแล้ว
แล้วโอ้โห
มา
ลูกนี้นอนไม่หลับผมบอกเลย
ครับ ลักษณะวิ่งเหมือนบอล11 คนแหละครับ
ครับ
ต้องให้เพื่อนจ่ายย้อนหลังมาครับ
ครับ
ทางด้านของธเนศครับเลี้ยงบอลมาจากแดนตัวเองแล้วส่งมาลูกนี้โอ้ยิงออกไปครับชนะการครับ
ครับ
ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยครับชนะการนากองศรีหมายเลข7ที่ยิงเมื่อกี้แหละครับ
ครับ เทพสถิตทำให้ได้ลุ้นแล้วครับ
ครับ เอาครับบอลรายการนี้ไม่เกิน18 ปีนะครับ
ครับผม
มอต้นก็เคยส่งมาแล้วนะครับบางทีมนี่มีแค่โรงเรียนมีแค่มอต้นนะ
เอาละครับมาแล้วหลุดเข้ามายังไงทันไหมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
เอาครับ โก
โอ้โห
โกโก
อันเล่อันเล่อันเล่มา
ไม่ใช่ครับ เทพสถิตวิทยาครับ
นี
ได้ประตู่นำแล้วครับ
สักทีครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะนี้ให้มาแล้ว แตะหลบครับและแตะอีกทีจิ้มอีกทีจิ้มไป3จิ้มเลยฮะแล้วก็เข้าไปจนได้ครับนาทีเงินทวีครับหมายเลข 13ครับ
ครับ
โอ้นี่ครับดูครับจิ้มมาจิ้มมา เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมก็ยังอธิบายภาพสโลอยู่เลยครับ
มาครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าผมเอ้าอะไรครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าผมเอ้าอะไรครับมาดูภาพสโลว์ภาพนี้เลยครับ
ไม่ทันแล้ว เสมอกันแล้วครับ เอาครับ
นี่ครับ
ก็คือมาตั้งเตะแล้วครับแล้วก็เปิดมาลูกนี้แล้วผู้รักษาประตูออกมาครับโอ้โห
นี่แหละครับ แอดนักยังบรรยายในลูกนั้นอยู่เลยครับและลูกนี้เกิดขึ้นเร็วมากครับมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
ลูกสโลอยู่ ครับ เล่นเร็วครับจังหวะนี้
ครับ
ครับ
1-1ครับ เอา
กำลังจะบอกแอดบอลว่าแอดบอลทายผิดแล้วตอนนี้เริ่มจะแอดบอลถูกแล้วแหละ
นึกว่าจะเข้าอีกแล้ว อะไร
ครับ
มา1-1ครับเหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีครับ
ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วครับในฟุตบอลนักเรียน7คนครับ
ครับโอ้โหครับ เอากันหมดเลย พิมพ์คอมเมนต์มาเอ้าเพียบเลย
ผมก็เอ้าเหมือนกันครับ
ครับ เรากำลังแบบอธิบายสโลอยู่แม่ได้ยินเสียงในหูเอ้าอะไรเงี้ยต้องเงยหน้าขึ้นมามองอะ
อันนี้ก็เอาเหมือนกันครับ
เอาละครับ
นี่ก็เอาเหมือนกันครับ
ทำฟาวครับ
มีเจ็บเล็กน้อยครับ ได้มา1เหลืองครับ
ครับ
นี่ครับ อ๋อจังหวะจะตามบอลครับ
ครับ
แต่บอลอัดไป
ก็ ครับขอโทษขอโพยครับคือถ้าไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษขอโพยกัน
ครับ น่าจะไม่ตั้งใจผมว่าเพราะว่ามันอยู่บริเวณบอลครับ
ครับครับ เอาครับจะยิงหรือจะเปิดครับและที่ยืนอยู่นี่เป็นแค่เด็กชายนะครับ
ผมว่ายิง
เบอร์7ชนะการครับ
ครับ มา ลุ้นกันไปครับ
คอมเมนต์ผู้รักษาประตูต่างชาติไม่เอานะ
3 2 1
เอาครับยิง สลับและ
อุ้
โอ้ยนะเอาครับเป็นลูกเตะมุมครับ
ยนี่คือลุ้นนะครับถ้าเอานี่คือไปแล้ว
ครับ
นี่ครับยิงเลยครับเลือกที่จะยิงครับเด็กชาย
คอนเทนต์นี่เกิดขึ้นทุกวันนะเมื่อวานของผมเดี๋ยวดูลูกนี้กันครับเปิดมาลูกนี้มงออกไปครับ
ครับ ครับ
เมื่อวานของผมนี่มี
ยังไงครับ
สกัดจากครึ่งสนามเข้าประตูตัวเอง แล้วแบบงามหยดอะเมื่อวานอะ
<laughs> เอาไหม
โอ้โหเอาเหมือนกันนะเอาอะไรเงี้ย
เอาเลย <laughs>
ครับ
ครับเข้าเกมครับ
บาลานครับโดนกระแทกไว้
ตัดบอลครับ
นี่ครับ ก็ต้องตัดเกมแล้วครับจังหวะนี้ ทางด้านของ10ทิศโดนทำฟาวล์ครับ
ครับ
ชื่อน่ารักดีครับชื่อเท่ดี10ทิศ ผู้ชนะ10ทิศนะฮะ
ผู้พิชิต
<laughs> ครับ
ได้แค่นี้ครับ
นี่ครับ
มาครับมา
พรพิพัฒน์นะ
ดูเกมกันต่อครับ
พร
1-1ครับ
ครับ พรพิพัฒน์
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับจะมีจุดโทษเกิดขึ้นไหมครับ
ครับ พรพิพัฒน์จะได้เตะครับเข้าไป เปิดแม่ ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าครับหลุดออกไปครับเอ้า
คู่ไหนสกัดครึ่งสนามไม่แน่ใจเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังนึกอยู่นั่ง
พี่ไม่ต้องนึกครับพี่บรรยายมาแล้ว200คู่
โอ้โห
พี่น่าจะจำไม่ได้
จำ
พี่น่าจะจำไม่ได้
ไม่ได้ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวก็ทางเพจเขาก็อัพแหละครับ
ครับ
อาจจะเป็น Shot of the Day อะไรประมาณนี้แหละครับ
เขาบรรยายเยอะครับแอดนัทครับแล้วเขาก็ลูกไหนสวยๆเขาจะส่งไว้ในไลน์กลุ่มครับแล้วเขาจะไล่ตามดูทีหลังครับ
ครับ ครับ ใช่ เดี๋ยวผมจดไว้แล้วเดี๋ยวผมไปเปิดดูให้
คุณจดไว้คุณจดไว้
ครับครับ โอ้ยออกไปครับ เสมอกัน 1-1 ครับเวลางวดเข้าไปทุกขณะครับถ้าสมมุติว่าใครได้ประตูนี้ผมว่าอาจจะเป็นถึงเข้ารอบเลย
ผมว่าไม่มีใครได้มีจุดโทษ
นะครับ <laughs> ครับ
จริง
ท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงครับอยากเห็นถึงจุดโทษไหมฮะ ถามก่อน
เทพสถิตก็บอกฉันอยากชนะส่วนบ้านลานก็บอกฉันอยากชนะฉันไม่อยากจุดโทษ
อยากชนะนะอย่าไปลุ้นเลย <laughs> จุดโทษมันเสียวนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าคุณม่อนคุณชอบนะผมว่า เสียงในหูคุณตอนเนี้ย <laughs> เขาจะสรรเสริญคุณอยู่ตอนนี้
<laughs>
<laughs> เอาครับ มาฮะลากมาแล้วยิงลูกนี้ โอ้โหครับ
หลุดออกหลังไปเลยครับไป ยาวๆไกลๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมใน YouTube ครับ 14,000 คนครับโอ้โหสุดยอดครับ
ครับ ผมเช็ค TikTok บ้างครับ
ครับนะมงสกัดออกไปก่อนครับ
ส่วน TikTok ของผมครับแค่ 24.7K ครับ
ก็ 20,000 เกือบ
20,000
25,000
เกือบ 25,000 ครับกดแชร์กดให้กำลังใจน้องๆกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ทุ่มมาจังหวะนี้ชกบอลครับออกไปผมก็สงสัยนะท่านผู้ชมเขาบอกว่าไอ้เรื่องร้องอาจารย์อะไรอาจารย์ฟาวหรือว่าอาจารย์คือหมายถึงผู้ตัดสินเนี่ย
ครับ ครับ
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบเรียกอาจารย์คนแรกนะ
โอ้
<laughs> นะฮะ ตั้งสงสัยนะ สงสัยเรียกคุณครูแล้วมันจะยาวไป <laughs> เรียกจารย์
อาจารย์มันก็เท่ากันนะมัน 2พยางค์เหมือนกันเลย
เรียก ก็เรียกจารย์เฉยๆจารย์จารย์อะไรเงี้ย
อาจารย์
บางสะพานชนะไหมครับชนะครับบางสะพานเนี่ย
ครับ เหมือนที่เขาคอมเมนต์ใช่ไหมว่าบางสะพานยังยิงขนาดนี้ถ้าทุกสะพานจะยิงอารมณ์มากกว่านี้ครับ
ก็ ไม่ บางสะพานจะเจอกับทางด้านของพันท้ายครับ
ครับ
ตุ้มมาจังหวะนี้เข้ามือครับแล้วยังไงครับเปิดยาวไปด้านหน้าจังหวะนี้มีอยู่คนหนึ่งครับแต่ว่าโดนหม่งไม่ได้
ครับ
และเต็มโต้กลับมาแล้วครับจังหวะนี้ล็อกมาแล้วยิงโดนเคลียร์มา
โอ้
เอาครับน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วล่ะครับ
ครับ เป็นลูกทุ่มครับ
อ๋อเขาบอกว่ามาจากคำของฟุตบอลเดินสายสมัยก่อนครับ สมัยอ้ายครับแอดครับ
ทำไมอ้าย
<laughs> ครับ เอาครับดูลูกนี้ก่อนครับดีดมายังไม่มีอะไรครับสาดมาข้างหน้า
เคลียร์ทิ้งครับ และแล้วครับ
เป็นอย่างที่แอดมอนพูดจริงๆครับแม่
เสมอครับ1-1ครับโรงเรียนบ้านลานวิทยาคมครับและโรงเรียนเทพสถิตวิทยาครับ
ครับ
มาตัดสินกันที่จุดโทษครับ
หลังจากที่เทพสถิตเนี่ยนำประมาณสักไม่ถึง20วิแล้วฮะ
ครับ
กำลังดูไฮไลท์อยู่ครับอธิบายภาพสโลว์อยู่แล้วเงยหน้าขึ้นมาทีลูกเข้าประตูไปแล้วนะ
ครับ ครับ ไม่เกินจริงครับไม่เกิน20วิครับ
คอนเทนต์นะ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์กันมานะครับ
เอาละครับต้องมาตัดสินกันในจุดโทษครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบนี้ไปครับ ระหว่างทั้งสองโรงเรียนให้กำลังใจกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ
และแน่นอนครับเมื่อท่านให้กำลังใจแล้วครับท่านคิดว่าการดวลจุดโทษจะจบที่เท่าไหร่ครับ ใส่กันมาได้เลยนะครับ
ครับ เนี่ยถ้าเอานักพากย์เดินสายมาพากย์หน่อยต้องให้พวกทั้งเต้ทั้งแอตเต้แอตต้นแอตอาร์ตนะฮะถนัดนะครับ
ครับ
โอ้มีคนชมแอดมอนนะครับบอกแอดมอนเสียงหล่อมากนะครับ
เหรอครับผมเป็นกำลังใจที่ดีครับเป็นการบรรยายฟุตบอลครั้งแรกของผมด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับแอดมอนเขาเมื่อก่อนเขาเล่นวอลเลย์กับตะกร้อนะฮะ
ใช่ครับ
เอาครับดูครับจุดโทษครับ ทีมที่จะยิงก่อนคือทีมเทพสถิตครับ
ครับ
หมายเลข7เด็กชายชนะการนากองศรีครับ
รอสัญญาณจากกรรมการครับเอาละครับ ไม่พลาดครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
จังหวะซัดแบบมั่นอกมั่นใจครับเข้าไปครับสวยๆครับไม่พลาดพุ่งผิดครับ
ครับมีคนเฉลยมาแล้วนะครับบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเหมือนว่าใช้ครูพละเป็นผู้ตัดสินนะก็เลยเรียกก็จานจานอะไรเงี้ยเป็นไปได้เป็นไปได้
ครับ เพราะกรรมการต้องเป็นอาจารย์
ตำนานนี้ ครับตำนานนี้ครับเอาครับ
หมายเลข7ครับของทางด้านบ้านลานครับ
พรพิพัฒน์ครับจะยิงครับ พรพิพัฒน์ยิงลูกนี้โอ้โหปัดออกไปได้ครับเอาแล้วครับ โอ้โหในเกมเขาอาจจะโดน นี่นิดหนึ่งครับ โดนแฟนๆหาว่าไม่เซฟครับแต่จังหวะนี้เซฟได้ครับ ทางด้านของ
เซฟได้ดีด้วยครับ
ครับจิตสุตาเวชพันธ์ครับ
สุดแขนสุดมือสุดปลายนิ้วสุดทุกอย่างครับลูกเมื่อสักครู่
เอาแล้วครับ ครับก็จังหวะนี้ มายิงเพื่อขึ้นนำ2-0แล้วครับรัฐกิจครับ ดูครับ ขออภัยครับ
และก็ ไม่พลาดครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ขออภัยครับเป็นทางด้านของธนกิจครับ
ครับ
นี่ครับ 2-0แล้วครับลูกนี้นะครับต้องเข้านะครับเพื่อจะได้ยิงต่อ
ยื้อครับ
ยื้อยิงต่อครับ
แต่ถ้าไม่เข้าล่ะครับแอนนัทครับ
ครับ <laughs>
จบนะครับ
ไม่เข้าก็จบเฮลิเกเลอร์ครับ
เพราะฉะนั้นครับลูกนี้กดดันพอสมควรครับแล้วก็ต้อง
ครับ
เต็มที่ครับมา หมายเลข11ครับ
ปริญญาครับ ปริญญายิงลูกนี้โอ้ยจบเลยครับชนคานครับ ว่าจบง่ายครับเทพสถิตวิทยาครับเอาชนะไปได้ครับหลังยิงเข้าไป2คนรวดนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหครับต้อง บอกว่าทั้งสองทีมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับสูสีนะครับ เสมอกันในเวลา 1-1 นะครับ
ครับ
ผู้ชนะนะครับก็คือเทพสถิตวิทยาครับ จะเข้าไปพบผู้ชนะคู่ต่อไปครับคืออิสลามวิทยามูลนิธิจังหวัดสตูลหรือ โพธิธรรมสุวัฒน์ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ก็ต้องรอคู่ต่อไปนะครับว่าจะได้ไปเจอใครครับในส่วนของ นักกีฬาทั้งสองทีมครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ สำหรับฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ายาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลโรงพยาบาลบางประกอบ 1 ประกันภัยไทยวิวัฒน์ PMCU ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู .tv และบักกะบูช็อปครับ และแน่นอนนะครับว่านอกจากเราจะขอบคุณผู้สนับสนุนของเราแล้วนะครับ ที่สำคัญแล้วผู้สนับสนุนที่มาจากโรงเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับ หรือในส่วนของท้องถิ่นเองครับที่ได้สนับสนุนน้องๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้เข้ามาร่วมการแข่งขันแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ในครั้งนี้ครับ นอกจากจะเป็นการมาดวลความสามารถนะครับ มาแข่งขันเอาชัยชนะแล้วนะครับ ยังเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้มาแสดงความสามารถให้ คนทางบ้านทั่วทั้งประเทศนะครับ ได้เห็นความสามารถความทุ่มเทของน้องๆ ทุกโรงเรียนครับ
และแน่นอนครับคู่ต่อไป standby รอเลยครับ ทางด้านอิสลามวิทยามูลนิธิจังหวัดสตูลครับจะเจอกับโพธิธรรมสู่วัดครับตัวแทนจากพิจิตรครับ แน่ทางด้านอิสลามวิทยามูลนิธิสตูลนะครับ ปีที่แล้วก็มาด้วยนะครับ มาลุยกันต่อคู่ต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกช่องทางออนไลน์ของช่อง 7HD ครับติดตามกันได้นะครับรวมถึงจะมาที่สนามก็มาได้นะครับ สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ติดตามชมและเชียร์ แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องๆทุกทีมได้เลยนะครับ และนี่บรรยากาศครับทางฝั่งขวามือครับโบกมือให้กล้องหน่อยได้ไหมฮะ โบกมือให้กล้องหน่อย ไม่ใช่โบกอุ้ยโบกมือให้อุ้ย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 นี่โบกมือให้กล้องนิดนึงครับแม่ให้กำลังใจนักบอลนักมวยแล้ว สู้ๆต่อไปนะครับ เพื่อนๆมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ